สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ ไม่อยากจะโทษใครแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่า สมัยนี้ครับเด็กผีคนที่เชียร์แมนยูก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับกับการเชียร์บอลนะครับแต่ก็ไม่อยากจะโทษว่า tenhag นู่นนี่นั่นไม่อยากจะโทษกรรมกงกรรมการไม่อยากจะอะไรเอาเป็นว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังดีกว่าครับผมควันหลงจากเกมเมื่อคืนครับอ่ะก็เริ่มจากเอริก tenhag ก่อนเลยนะครับพอแพ้ปุ๊บก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาไม่ขอโทษเดียโก้ดาโลนะที่พลาดโอกาสทำประตูช่วงครึ่งแรกในเกมที่ทีมแพ้ต่อเวสต์แฮม หนึ่งสอง ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในครึ่งแรกยูไนเต็ดนั้นมีโอกาส ทองที่จะทำประตูขึ้นนำครับเดียโก้ดาโลได้หลุดเดี่ยวเข้าไปแต่สุดท้ายก็ยิงออกนะครับผมแต่ทาง tenhag ก็ยืนยันว่าขอไม่โทษแข้งทีมชาติโปรตุเกสแล้วกันครับแล้วชี้ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องการที่จะพุ่งเป้าไปที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับออกมาปกป้องลูกทีมครับเพราะว่า อย่างและอีกอย่างครับเมื่อคืนเนี่ยแมนยูก็โดนจุดโทษด้วยนะครับจะบอกไงดีครับว่าจุดโทษเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยจริงๆครับมันมองยังไงมันก็ไม่น่าที่จะแรงถึงขั้นที่จะต้องได้จุดโทษแต่ก็อย่างว่าครับกรรมการก็ตัดสินแล้วก็เป็นไมเคิลโอลิเวอร์ด้วยนะครับที่ตัดสินก็ให้เวสต์แฮมได้จุดโทษแล้วก็ยิงประตูเข้าไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราจะมองแค่จุดโทษ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบอลมันแข่งเก้าสิบนาทีใช่ไหมลองคิดกลับกันครับถ้าลูกนั้นดาโลยิงเข้านะครับผมบอกเลยว่าแมนยูสามแต้มแน่นอนครับอันนี้บอกแล้วว่าไม่ได้โทษใครนะแค่อยากจะบอกให้ฟังเฉยๆครับว่าถ้าดาโลมันยิงเข้าลูกนั้นนะแมนยูสามแต้มแค่นั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ